ปมปัญหาเอกสารตัดสิทธิ์นักกีฬา ยู ยี่สิบเอ็ด ในศึกชิงแชมป์โลก เกิดประเด็นร้อนแรงและสร้างความประหลาดใจให้กับวงการวอลเลย์บอลเป็นอย่างมาก หลังจากทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ตัดสินปรับแพ้ในหลายนัดที่ลงแข่งขัน ในรายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอินโดนีเซีย ส่งผลให้ทีมต้องหล่นจากการเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ไปเล่นในรอบจัดอันดับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แทนจากภาพที่ปรากฏคือนายเลจิเจือง เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม VFV ซึ่งได้ออกมาแถลงการณ์และให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยยืนยันว่า VFV ได้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของ FIVB ทุกประการ ในการส่งเอกสารลงทะเบียนนักกีฬาล่วงหน้าก่อนการแข่งขัน และเอกสารดังกล่าวได้รับการตรวจสอบและอนุมัติจาก FIVB แล้วนายเลจิเจืองแสดงความงุนงงและไม่พอใจต่อการตัดสินของ FIVB เป็นอย่างยิ่ง โดยระบุในแถลงการณ์ว่า เราค่อนข้างประหลาดใจที่ปัญหาเกิดขึ้น หลังจากจบรอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว ปกติเรื่องแบบนี้ควรจะถูกหยิบยกมาพิจารณา และแก้ไขในการประชุมด้านเทคนิคหนึ่งวันก่อนเริ่มการแข่งขัน ไม่ใช่ปล่อยให้คาราคาซังจนถึงตอนนี้ทาง VFV ยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเกี่ยวกับประเด็นด้านเอกสารที่ทาง FIVB ได้ร้องขอเพิ่มเติมอย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ไม่เคยมีในข้อบังคับมาก่อน และปฏิเสธข่าวลือเรื่องการใช้สารกระตุ้น หรือประเด็นเรื่องเพศสภาพของนักกีฬา โดยสื่อท้องถิ่นของเวียดนามได้พยายามนำเสนอหลักฐานเพื่อยืนยันเพศสภาพของนักกีฬาที่มีปัญหาด้วยการตัดสินดังกล่าวส่งผลโดยตรงต่อนักกีฬา ดังที่หอง ดังที่หอง ที่ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันทันที และส่งผลให้ผลการแข่งขันทุกนัดที่เธอลงเล่นถูกปรับเป็นแพ้ ให้เวียดนามซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบแรก ต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย ขณะนี้ VFV ได้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์คำตัดสินอย่างเป็นทางการ พร้อมทั้งประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อปกป้องสิทธิและความชอบธรรมของนักกีฬา รวมถึงชื่อเสียงของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามเหตุการณ์นี้สร้างความผิดหวังและไม่พอใจให้แก่นักกีฬาและทีมงานเป็นอย่างมาก ก็มีความคิดเห็นจากแฟนบอลเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก พวกเขาเหล่านี้จะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันต่อเลยค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ จากคุณเหงี่ยเงินคาน การตรวจสอบนักกีฬาแบบไม่แจ้งล่วงหน้าเป็นเรื่องปกติในการแข่งขันระดับนานาชาติ แต่การพูดถึงเรื่องเอกสารกลับเป็นความผิดพลาดของฝ่ายจัดการแข่งขัน แต่ฝ่ายจัดการแข่งขันกลับกดดันนักกีฬาแบบนี้ ถือเป็นการละเมิดหลักการ นี่เป็นเพียงกลอุบายที่มีจุดประสงค์หลายอย่าง ดังนั้นจึงขอให้สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามคัดค้านอย่างรุนแรง และทันท่วงที มิฉะนั้นจะมีครั้งต่อไปอีกเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ความผิดจากฝั่งเราเลย พวกเขากำลังจงใจจัดฉากสร้างเรื่องให้ยากลำบาก ถ้าเราขี้ขลาด พวกเขาก็จะยิ่งได้ใจ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณพามสวนตอง การแข่งขันระดับโลก ฝ่ายจัดการแข่งขันควรพิจารณาให้ดีในเลือกประเทศเจ้าภาพ เจ้าภาพควรมีพื้นฐานวอลเลย์บอลโดยรวม และวอลเลย์บอลหญิงโดยเฉพาะที่พัฒนาแล้วและมีอันดับค่อนข้างดีในระดับโลก คอมเมนต์ต่อมาจากคุณทางงวน ถ้าสงสัยก็ยืนกลางสนามให้ฝ่ายจัดการถอดกางเกงดูให้เห็นกับตาไปเลย คอมเมนต์ต่อไปจากคุณล้วนหว่า ฉันติดตามคุณบิ๊กเตียนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะ คอมเมนต์ถัดไปจากคุณทางเถ แข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ แต่กลับเล่นสกปรกแบบนี้ รับไม่ได้เลย พวกเขาเห็นเวียดนามเล่นเก่งเกินไป เลยคิดหาวิธีทำร้ายเรา ดังนั้นผู้บริหารของเวียดนามต้องออกมาพูดอย่างแข็งขัน เพื่อปกป้องนักกีฬาของเราอย่างชอบธรรม มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไป โดอานเม หลายปีก่อน สมาคมวอลเลย์บอลไทยก็เคยใช้ไม้นี้กับบิ๊กเตียน ทำให้บิ๊กเตียนมีปัญหาทางจิตใจ จนต้องพักจากการเล่นทีมชาติไปหลายปี ตอนนี้กลับมาใช้ไม้นี้กับน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามอีก เป็นการเล่นสงครามจิตวิทยากับดังหองและเฟืองปุ่ง แย่มากกับวิธีการทำงานของสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก คอมเมนต์ต่อมาจากคุณทางหัง สิ่งที่ไม่เข้าใจคือทำไมถึงเพิ่งมาสร้างเรื่องตอนนี้ ทั้งที่แข่งขันไปหลายนัด ในขณะที่ประวัติของน้องๆ ถูกส่งไปก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้ามีข้อสงสัยก็ควรทำตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขันสิคะ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณหาถู เห็นเวียดนามเล่นดี ฝ่ายจัดเลยเล่นเกมสกปรก คอมเมนต์ต่อมาจากคุณดังหัน นี่มันการแข่งขันระดับโลกนะ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นแถวบ้าน ทำไมทำงานกันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปจากคุณเลเหลือมิง ก็เจ้าภาพตกรอบไปแล้วก็เลยเป็นแบบนี้แหละ ปี สองพันสิบแปด ที่อยู่ ยี่สิบสาม เวียดนามแข่งนัดชิงที่ฉางโจวท่ามกลางหิมะตก ก็เพราะเจ้าภาพตกรอบเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ จากคุณเทียนเชิญ ฉันคิดว่านี่คงเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าภาพปีนี้แหละ คงจะตกรอบแน่ๆ แขน วันก่อนเราชนะเขา เขาก็ยกประเด็นเรื่องเพศของห่องขึ้นมาแล้ว ไม่สมควรที่จะได้จัดทัวร์นาเมนต์ระดับโลก มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ จากคุณบุรุษรัติการ เมื่อฉันได้ชมการแข่งขันวอลเลย์บอลระหว่างไทยและเวียดนาม ฉันรู้สึกสนุกและมองมันเป็นเพียงกีฬา การตรวจโครโมโซมครั้งนี้จะช่วยให้ทุกคนหายสงสัยในตัวนักกีฬาของพวกคุณ ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดี ฉันหวังว่าผลการตรวจครั้งนี้จะยืนยันว่าเธอเป็นผู้หญิง มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไป บุยทียุง ทีมเวียดนามเล่นดีเกินไป พวกเขากลัวเลยต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรก คอมเมนต์ต่อมาจากคุณงวยหาว อวัยวะเพศภายนอกอาจทำปลอมได้ แต่รังไข่ปลอมไม่ได้ ตรวจก็รู้แล้ว ทำไมต้องยุ่งยากวุ่นวายขนาดนี้ ฝ่ายจัดอินโดนีเซียก็งี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณทางเถียน ทัวร์นาเมนต์ระดับโลก แต่ไม่มีแม้แต่ วี เอ อาร์ ถูกผิดขึ้นอยู่กับการตัดสินของกรรมการ พอแข่งจบรอบแบ่งกลุ่มก็หาเรื่องมาเล่นงาน ทำไมไม่ตรวจตั้งแต่แรกก่อนที่เขาจะแข่งล่ะ พอเห็นคนอื่นเล่นดี ตบหนักก็ลากเขาไปตรวจ ขี้ขลาดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณหน่วยที่ติน ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกแต่ไม่มีแม้แต่ วี เอ อาร์ สกปรกจริงๆ อินโดเป็นเจ้าภาพรายการไหนก็แย่ตลอด คอมเมนต์ต่อมาจากคุณอันทรูม เราควรพาบิ๊กเตียน หอง และเหยือกหวิงไปเสริมหน้าอกนะ ดูพวกน้องๆตัวแบนเกินไป ฝ่ายจัดเลยหาเรื่อง มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไป ชุงงันดุก เคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้จักจำบทเรียน สมาคมวอลเลย์บอลและผู้บริหารทีมทำอะไรกันอยู่ถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คอมเมนต์ต่อมาจากคุณเทียนกัน สรุปแล้วดังที่หองกับเฟืองกวิงจะได้ลงแข่งรอบตีเกต รอบ แปด ทีมเช้านี้ไหมเนี่ย ฝ่ายจัดนี่ไร้สาระจริงๆ สงสัยกลัว ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามจะได้แชมป์ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณหงวนเทือก น่าเสียดาย น่าสงสาร และไม่ยุติธรรมกับสาวๆทีมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ของเราจริงๆ แต่ก็ได้เห็นว่าในวงการกีฬายังมีเรื่องสกปรกที่เรียกว่ากฎที่ตั้งขึ้นเอง คอมเมนต์ต่อไปจากคุณเตียนเขยเหงวียน มาเลเซียโอนสัญชาตินักกีฬาผิดกฎไม่เป็นไร แต่เวียดนามผิดนิดหน่อยเขาหาเรื่องกดดันทุกอย่าง คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ จากตรองเหงียน สมาคมต้องทำให้ถูกต้อง ถ้าเราไม่ผิด แต่ถ้าเป็นความผิดของเราก็ต้องยอมรับ และควรยอมรับข้อบกพร่อง เปิดเผยข้อมูลให้แฟนๆทราบอย่างชัดเจน คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ หายเดือง เอกสารส่งไปฝ่ายจัดก็อนุมัติ แต่พอเจอตัวจริงกลับพบปัญหา ถ้าฝ่ายจัดยกเลิกผล แน่นอนว่าเราผิดแล้ว คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ โซนหอง แม่เจ้า นี่เรียกว่าทัวร์นาเมนต์ระดับโลกหรอ ไม่เท่าสนามหลังบ้านเลย ฟังแล้วหงุดหงิด สู้ๆนะที่หองไม่มีอะไรหรอก คอมเมนต์ต่อมาจากคุณเลตู้เหยิด เล่นเป็นเด็กๆไปได้ คนเวียดนามดีไม่เหมือนไทยหรอก คอมเมนต์ถัดไปกันเลยค่ะ ฮวงเล นัดฟุตบอลกับไทยล่าสุด ถ้าเราไม่รอบคอบเรื่องขวดน้ำ ทีมอินโดก็ทุ่มบอลเข้าประตูไปแล้ว คงยังไม่หายแค้น มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดไป เหืองเดือง ถึงว่าสิ นัดเมื่อวานสงสัยทำไมไม่มีดังที่หองกับกวิง เห็นเบอร์ สิบสี่ ของเราเล่นพลาดตลอดเลย คอมเมนต์ต่อมาจากคุณลันเชา ถึงว่านัดเมื่อวานไม่เห็นนักกีฬาสองคนที่ตัดผมสั้นของ ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนาม ดังหอง และอีกคนชื่ออะไรจำไม่ได้ และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะจากคุณวาบัตระดับโลกแต่ทำแบบนี้เสียหน้าจริงๆ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือโกรธและผิดหวังฝ่ายจัดการแข่งขัน โดยมองว่าการขอตรวจสอบเพศเป็นเกมสกปรกและสงครามจิตวิทยา เพื่อกลั่นแกล้งทีมเวียดนามที่เล่นได้ดีเกินคาด และตั้งคำถามถึงความไม่เป็นมืออาชีพ ที่มาตรวจสอบกลางคัน แทนที่จะทำตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขัน อย่างไรก็ตาม มีเสียงส่วนน้อยที่หันมาวิจารณ์สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามเอง ว่าทำงานอ่อนแอ ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ในการเตรียมเอกสารและปกป้องนักกีฬาทำให้เกิดปัญหาซ้ำรอยในอดีต ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ